สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับดิฉันสิริวัฒนากลามพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ดัชนีเคลื่อนไหวทั้งในแดนลบและแดนบวก โดยทำระดับสูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบจุดห้าหนึ่ง จุด และระดับต่ำสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหกจุดห้าห้า จุด เป็นไปตามตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียช่วงเช้าค่ะ ที่ได้ปรับตัวขึ้นหลังตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานของสหรัฐออกมาดี แต่ยังเผชิญแรงกดดันจากปัญหาการแพร่ระบาดของโควิดอย่างหนัก โดยเฉพาะอินเดีย ส่วนตลาดบ้านเรานั้นก็ยังมีแรงฉุดจากหุ้นกลุ่มพลังงานค่ะ หลังราคาน้ำมันปรับตัวลดลงต่อเนื่องท่ามกลางความกังวลของอิหร่านอาจจะกลับมาส่งออกน้ำมันได้อีกครั้ง เนื่องจากการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์กับสหรัฐที่มีความคืบหน้า และอาจจะทำให้สหรัฐยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรอิหร่านค่ะ เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าจุดศูนย์เจ็ด จุด เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าสาม จุด หรือ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสองเจ็ด ล้านบาทสำหรับรายการของร้อนหุ้นอินไซด์วันนี้ขอนำเสนอหุ้นบริษัทสากลเอเนจีจำกัดมหาชนหรือ SKE ที่ราคาหุ้นพุ่งบวกขึ้น ตอบรับข่าว SKE ได้ออกหุ้นเพิ่มทุน หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านหุ้น เพื่อรองรับโอกาสขยายการลงทุนค่ะ นายจักรพงศ์สุเมธโชติเมธา กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสากลเอเนจีจำกัดมหาชนหรือ SKE เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน หกสี่ ที่ผ่านมา ที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นได้อนุมัติการเพิ่มทุนจดทะเบียนของ SKE จำนวน เก้าสิบสาม ล้านบาท เป็นจำนวน ห้าร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท จากเดิมมีทุนจดทะเบียนจำนวน สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาทโดยการออกหุ้นสามัญเพิ่มทุนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านหุ้น ซึ่งมูลค่าที่ตราไว้อยู่ที่หุ้นละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท รวมทั้งได้อนุมัติเห็นชอบการจัดสรรหุ้นสามัญเพิ่มทุนของ SKE ให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมตามสัดส่วนการถือหุ้นหรือ Right Offering ในอัตราการจัดสรร ห้า หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นใหม่ คิดเป็นจำนวนหุ้นที่ใช้ในการจัดสรรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านหุ้นโดยที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นมีมติอนุมัติกำหนดให้วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันกำหนดรายชื่อจองซื้อหุ้นสามัญเพิ่มทุนหรือ Record Date และวันที่ไม่ได้รับสิทธิจองหุ้นเพิ่มทุนหรือ เอ็กซ์ อาร์ วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดวันจองซื้อหุ้นสามัญเพิ่มทุนในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ รวม ห้า วันทำการสำหรับวัตถุประสงค์ในการเพิ่มทุนครั้งนี้เพื่อนำมาใช้ในการเข้าซื้อกิจการบริษัท เอ็น สิบห้า เทคโนโลยีจำกัดมหาชนหรือ เอ็น สิบห้า โดย เอ็น สิบห้า ค่ะประกอบธุรกิจบริหารจัดการของเสีย หรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้วที่ไม่เป็นอันตราย โดยการคัดแยกและแปรรูปขยะเป็นเชื้อเพลิงทดแทน Refuse Derived หรือ อาร์ ดี เอฟ ซึ่งสามารถนำเป็นเชื้อเพลิงทดแทนสำหรับเตาเผาอุตสาหกรรมได้ ปัจจุบันค่ะ เอ็น สิบห้า ก็มีรายได้จากการบริการคัดแยกและกำจัดขยะ รวมทั้งธุรกิจจัดจำหน่าย อาร์ ดี เอฟ โดยจะให้บริการแก่กลุ่มลูกค้าที่เป็นโรงปูน เป็นส่วนใหญ่ และมีศักยภาพที่เติบโตในธุรกิจการบริการแปรรูป และจำหน่ายขยะเชื้อเพลิงในธุรกิจการให้บริการแปรรูป และจำหน่ายขยะเชื้อเพลิงให้กับลูกค้าที่เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานขยะ ซึ่งเป็นการเพิ่มช่องทางสร้างรายได้ให้กับบริษัท และกระจายความเสี่ยงด้านการดำเนินธุรกิจของ SKE ทั้งนี้ SKE จะจะเข้าลงนามสัญญารับโอนกิจการทั้งหมดในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะเริ่มรับรู้รายได้ทันทีค่ะ สำหรับผลประกอบการในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี หกสี่ SKE ก็รับรู้รายได้รวม หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้าหก ล้านบาท ลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน ในขณะที่มีกำไรสุทธิจากการดำเนินงานของ SKE อยู่ที่ หกจุดเก้าสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อน หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปิดการซื้อขายภาคเช้าวันนี้ราคาหุ้น SKE ปิดที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า บาท เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์เก้า บาท หรือ แปดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองร้อยเจ็ดสิบจุดศูนย์หก ล้านบาท และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่นำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังใน YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการของร้อนหุ้นอินไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ